ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ 3 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Smash FI 115 Plus Raider R 150 Fi และ DRZ 4S วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของ Smash FI 115 Plus รุ่นใหม่ แต่ก่อนอื่นคงต้องกล่าวถึงความเป็นไปของ Smash FI สักเล็กน้อย โฉมปัจจุบันนี้เปิดตัวตั้งแต่ปี 2021 หรือพ.ศ. 2564 จากเดิมใช้ชื่อรุ่นว่า Smash 115 Fi ตามมาด้วย Smash FI Next Edition จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 Suzuki ก็เปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น Smash FI 115 Plus โดยเป็นการปรับ 3 สีใหม่ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์แต่อย่างใด มาถึงวันนี้ ภาพ spy shot รถทดสอบของ Suzuki 1 ใน 3 รุ่นชัดเจนนะครับว่ามันคือ Smash FI 115 Plus รุ่นใหม่ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นและสอบถามกันเข้ามาครับว่า Smash FI รุ่นใหม่นั้นอาจจะใช้ระบบเบรก ABS ก็เป็นได้ คุณผู้ชมลองสังเกตจากภาพนี้ดูนะครับ ผมจะซูมภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆว่าที่ล้อหน้านั้นจะมีเซ็นเซอร์ ABS ที่ดุมล้อหน้าหรือไม่ ดูจากภาพแล้วอาจจะไม่ชัดเจนนัก แต่ก็มีเค้าโครงว่าอาจจะเป็นจริง สืบเนื่องจากว่าระบบเบรก CBS นั้นไม่มีประเทศไหนในอาเซียนใช้แม้แต่ประเทศเดียว ปัจจุบันนี้ Suzuki อินโดนีเซียก็เลิกขาย Smash ไปแล้ว เวียดนามก็ไม่มีขาย มาเลเซียก็เช่นกัน เหลือเพียงประเทศฟิลิปปินส์กับไทยเท่านั้นที่ยังมีขาย Smash เพราะฉะนั้นด้วยยอดขายที่อาจจะไม่มากนัก การพัฒนา CBS อาจต้องลงทุนค่อนข้างสูงต่อจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อย แต่ Smash ตัวใหม่อาจใช้เบรก ABS ร่วมกันกับ Raider R150 รุ่นใหม่ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม จะเป็นเบรก ABS หรือ CBS อีกไม่นานก็คงได้ทราบกันครับ ก็มีคำถามน่าสนใจว่าถ้าใส่เบรก ABS เข้าไปแล้ว ราคาของมันจะปรับเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าปรับสูงเกินไป โอกาสขายอาจจะมีค่อนข้างน้อย แต่ถ้า Suzuki เมืองไทยกดราคาลงมาได้ ไม่ให้ราคาแพงเกินไป ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นจุดขายสำคัญที่สร้างชื่อให้กับ Suzuki ในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับ นอกจากเบรก ABS แล้ว สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ หน้าจอเรือนไมล์มีการเปลี่ยนแปลงจากเข็มวัดความเร็ว เป็นหน้าจอ Full Digital LCD ทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งจะให้ความทันสมัย สวยงาม แตกต่างไปจากเดิมอย่างมากมาย มันมาพร้อมกับฝาครอบแฮนด์หรือกะโหลกไฟตัวใหม่ ซึ่งผมเชื่อว่าระบบไฟหน้าจะมีการเปลี่ยนเป็น LED ไม่ใช่ไฟหลอดไส้อีกต่อไปแล้ว ส่วนไฟเลี้ยวไฟท้ายอาจจะยังคงหลอดไส้อยู่เหมือนเดิม มาลุ้นกันดูครับว่า Smash FI 115 Plus รุ่นใหม่ จะมีทั้งไฟหน้า LED เรือนไมล์ Full Digital LCD และเบรก ABS หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ